สวัสดีครับผมหอยอภิศัก์นะครับพบกันในรายการรุ่นเก่าเล่าเกรดพอดแคสต์เวอร์ชันใน EP ที่27 6เรื่องมารีกีมาที่คนธรรมดาไม่ค่อยรู้ คุณผู้ฟังครับก่อนจะไปเข้าเรื่องขอฝากร้านก่อนนะฮะนอกจากพอดแคสต์นี้แล้วผมยังมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองนะฮะชื่อช่องว่าหอยอภิศักออฟฟิเชียลแล้วก็มีเ e b o o k Fan Page หอยอภิษัก Fanspace ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เอาละฮะย้อนกลับไปในอีพีที่24ผมเคยเล่าเรื่องของสมเด็จพระนารายมหาราชไปแล้วอีพี25ผมเล่าเรื่องสมเด็จพระเพทราชาอีพี26ผมเล่าเรื่องของเจ้าพระยาวิชเยนหรือว่าคอนสแตนตินฟอลคอนนะฮะแล้วก็ถ้าย้อนไปไกลหน่อยอีพีที่1 7ผมเล่าเรื่องที่มาของพระนามพระเจ้าเสือ ซึ่งมาจากพงศาวดารไทยที่ชำระในช่วงต้นกรุงเทพของเรานี่เองนะฮะแล้วก็พูดถึงพระองค์ไว้ในทางที่เรียกว่าเป็นในทางลบมากๆนะฮะในขณะที่บันทึกของฝรัง่งบันทึกของพมา่าหรือว่าเอกสารที่เขาเขียนขึ้นในช่วงอยุธยาเนี่ยไม่มีฉบับใดที่พูดถึงพระเจ้าเสือในทางร้ายแบบนี้เลย นะฮะเพราะฉะนั้นาการพูดถึงพระเจ้าเสือในทางลบจะมีเฉพาะพงศาวดารไทยที่ชำระในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ของเราเท่านั้นนะครับแล้วก็ทั้งหมดนั้นเป็นบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์อยุธยาในช่วงของแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์หรือว่าราชวงศ์ปราสาททองจนถึงช่วงต้นราชวงศ์บ้านพลูหลวงของสมเด็จพระเพทราชานะฮะและในเมื่อผมพูดถึงบุคคลสำคัญไปเยอะขนาดนั้นแล้วเนี่ย มันก็อดไม่ได้ที่จะต้องพูดถึงผู้หญิงหนึ่งเดียวที่เป็นคนสำคัญในเรื่องนี้นะครับไม่ใช่แม่การาเกตในละครนะฮะผมขอยกให้เป็นผู้หญิงเก่งแล้วก็เป็นผู้หญิงแกร่งด้วยนะฮะในอยุธยาเลยก็ว่าได้เธอคนนี้ก็คือมารีกีมาหรือว่าเท้าทองกีมาเป็นพรรยาคนสวยของคอนสแตนตินฟอลคอนหรือว่าเจ้าพระยาวิยเยนนะครับผมกีมาเนี่ยเป็นลูกครึ่งโปรตุเกสญี่ปุ่นอันนี้ เชื่อว่าคนไทยเราเนี่ยได้รู้ข้อมูลนี้กันอยู่แล้วนะฮะว่าเธอคือหัวหน้าที่ดูแลเครื่องต้นในพระราชวังหลวงในอยุธยาในแผ่นดินของอพระเจ้าไทสะนะฮะแล้วก็เป็น คนที่คิดค้นขนมทองหยิบทองหยอดฝอยทองหม้อแกงโน่นนี่นั่นต่างๆนาๆนานะฮะแต่ว่าขออนุญาตวงเล็บไว้หน่อยนึงอันนี้อันนี้แค่เกริ่นนะฮะยังไม่เข้าเรื่องเลยสแสดงว่าอีพีเนี้ยยาวแน่ๆครับผมวงเล็บไว้นิดนึงว่าช่วงหลังๆเนี่ยก็มีนักวิชาการออกมาคัดค้านนะครับว่าขนมพวกเนี้ยไอ้เจ้าทองหยิบทองหยอดฝอยทองหม้อแกงโน่นนี่นั่นเนี่ยนะฮะที่คนไทยเราถือกันว่ามาจากเท้าทองกีบม้าเนี่ยจริงๆแล้ว ชาวโปรโตุเกสเนี่ยเขาเป็นคนนําเข้ามาตั้งแต่ก่อนที่มารีกีมาจะเกิดตั้ง150ปีนะฮะอันนี้ เป็นข้อมูลที่นักวิชาการเขาออกมาคัดค้านนะครับผมว่าจริงๆแล้วไม่น่าจะใช่มารีกีมานะเพราะว่าขนมเนี่ยมันมีมาก่อนเธอเกิดตั้ง150ปีนะครับผมอ่ะแต่อย่างไรก็ดีครับวันนี้เราจะมารู้จักมารีกีมาให้มากขึ้นและผมก็จะแบ่งเป็นหัวข้อหัวข้อเพื่อให้ง่ายต่อการติดตามและทําความเข้าใจนะครับโดยแหล่งข้อมูลอ้างอิงที่ถือเป็นแหล่งข้อมูลอ้างอิงหลักของผมใน EP นี้คือบทความเรื่อง อันนี้ชื่อบทความยาวหน่อยนะฮะนาทีชีวิตเท้าทองกีบมา้าหลังพระเพทราชายึดอำนาจนางหาเลี้ยงชีพเอาตัวรอดมาอย่างไรก็มาจากนิตยสารศิลปะวัฒนธรรมฉบับมีนาคม2558โดยผู้เขียนคือ,อผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปรีดีพิษภูมิวิถีนะครับก็ผมจะใช้ ข้อมูลในบทความนี้เป็นหลักแล้วก็จะเอาข้อมูลจากแหล่งอื่นมาสอดแทรกเข้าไปเป็นแห่งๆนะครับเพื่อให้ท่านผู้ฟังได้ข้อมูลที่ครบถ้วนและรอบด้านมากที่สุดนะฮะอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยหัวข้อแรกจากเรื่องน่ารู้ของมาริกิมาที่คนธรรมดาไม่ค่อยจะรู้กันนะฮะหัวข้อแรกคือมาริกิมามีชื่อเต็มๆว่าอะไรกันแน่ เรื่องชื่อจริงของกีมาถูกระบุไว้หลายอย่างมากๆนะครับต้องบอกว่าหลายอย่างมากๆบางแห่งก็บอกว่าชื่อตัวของเธอคือมาริอากียูมาเดอปียา นะฮะแต่ว่าแบางแห่งเช่นในงานเขียนเรื่องนาทีชีวิตเท้าทองกีบม้าหลังพระเพทราชายึดอํานาจนางหาเลี้ยงชีพเอาตัวรอดมาอย่างไรจากานิตยสารศิละปะวัฒนธรรมฉบับมีนาคม2558โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปรีดีพิภูมิวิถีได้อ้างอิงการอธิบายประวัติของมาดามฟอร์คอนนะฮะมาดามฟอลคอนก็คือมาริกีมานี่แหละนะครับก็เป็นการอธิบายของคุณสันสนีวีระสินชัยและคุณปรามินเครือทองอก็อธิบ บอกไปว่ามีการระบุกันไว้หลายชื่อนะครับเช่นฟังดีๆนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกชื่อหนึ่งนะฮะมารีปินยาเดอร์กีมามารีปินยาเดอร์กีมานะครับหรืออีกชื่อหนึ่งคือมารีชีมาร์ตนะฮะมารีชีมาร์ตยังไม่จบมีอีกชื่อหนึ่งแคทเธอรีนเดอร์ท็อกวีมาแคทเธอรีนเดอร์ท็อกวีมาหรือท็อกวีมาเนี่ยนะครับเอาละอย่างไรก็ดีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปรีดีพิษภูมิวิถีบอกว่า มีจดหมายฉบับหนึ่งที่กีมาเนี่ยเป็นผู้เขียนและเธอลงท้ายจดหมายด้วยชื่อของตัวเองว่าดอย่ากูโยมาเดอร์ปีนาฟังนะฮะดอย่ากูโยมาเดอร์ปีนานะครับเอาละ มีชื่อเยอะมากแล้วก็จะยาวทั้งนั้นเลยนะฮะน่าจะเป็นภาษาโปรโตุเกสนะครับอย่างไรก็ตามผมยังจะขอเรียกเธอว่ามารีกีมาต่อไปทั้งนี้ก็เพื่อความสะดวกในการพูดนะฮะแล้วก็ความสะดวกในการสื่อสารให้เข้าใจตรงกันร,ระหว่างผมผู้เล่าและท่านผู้ฟังนะครับตกลงตามนี้นะฮะ,ฮะส่วนเรื่องชาติกำเนิดของเธอนะฮะเชื่อว่าทางฝ่ายพ่อเนี่ยน่าจะเป็นชาวญี่ปุ่นที่มีเชื้อสายโปรโตุเกสอีกทีนึงนะฮะ ซึ่งตอนแรกก็อยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับก่อนจะถูกขับออกจากประเทศแม่ในช่วงที่ญี่ปุ่นเนี่ยขับไล่คนที่เข้ารีดเป็นคริสแล้วนะฮะให้ออกจากแผ่นดินให้หมดนะครับแต่ว่าก็เป็นช่วงเดียวกับที่กรุงศรีอยุธยากําลังอ้าแขนต้อนรับผู้คนไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติศาสนาภาษาไหนเพราะว่าเราเนี่ยเป็นเมืองท่าค้าขายนานาชาติอยู่แล้วเวลคัมทูอยุธยาแน่นอนนะฮะ ยิ่งมีผู้คนเข้ามาที่นี่มากขึ้นเท่าไหร่อยุทยาก็ยิ่งรุ่งเรืองมากขึ้นเท่านั้นนะฮะตามความธรรมชาติของเมืองท่านะฮะชาวญี่ปุ่นที่เป็นคริสเหล่านี้ก็อพยพมาอยู่ที่อยุทยากันในช่วงนั้นเยอะเลยละครับและในจำนวนนี้ก็รวมทั้งซามูไรไร้สังกัดหรือว่าที่เรียกกันว่าโรนินด้วยนะฮะมีโรนินตามมาอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ในกองทัพของอยุธยาในตอนนั้นก็จะมีกองกองอาสาที่เป็นกองอาสาญี่ปุ่นมาช่วยรบด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับและข้อมูลอีกแหล่งหนึ่งเนี่ยนะฮะให้ข้อมูลไว้ในอีกทางหนึ่งเลยนะครับว่าพ่อของกีมาเนี่ยเป็นคริสตังเชื้อสายโปรโตุเกสเ,เบงกอลญี่ปุ่นนะฮะที่อพยพมาจากเมืองกัวเมืองกัวซึ่งเป็นอนณาณิคมของโปรโตุเกสในตอนนั้นนะครับส่วนคุณแม่ของกีมาเนี่ย เป็นชาวญี่ปุ่นที่โดนขับออกมาจากประเทศเพราะว่า,าโดนเรื่องการกีดกันทางาศาสนาอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับพวกเราในฐานะเป็นผู้สนใจศึกษาด้วยกันเนี่ยนะฮะผมด้วยท่านด้วยเนี่ยก็เก็บข้อมูลของทั้งสองฝ่ายเอาไว้ในกระเป๋าความรู้นะฮะ,ะตัดกลับมาครับไม่ว่าพ่อแม่ของเธอจะมีเชื้อชาติอะไรบ้างก็ตามแต่ท้ายที่สุด ครอบครัวของเธอก็อพยพมาอยู่ที่อยุธยาได้สําเร็จจนได้นะฮะโดยตอนนั้นทางอายุธยาก็ได้จัดโซนนิ่งนะฮะให้คนญี่ปุ่นมาตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนอตั้งโกาดังการค้าอยู่ที่หมู่บ้านญี่ปุ่นในปัจจุบันนะฮะพื้นที่หมู่บ้านญี่ปุ่นก็อยู่ติดริมน้ําเจ้าพระยานะฮะ ซึ่งก็มีอาณาเขตอยู่ติดกับหมู่บ้านฮอลันดาอีกทีหนึ่งนะครับมันจะอยู่ค่อนมาทางทิศใต้ของวัดพนันเชิงลงมาหน่อยนะฮะซึ่งถ้าเป็นฝั่งตรงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตรงข้ามกับหมู่บ้านญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเป็นหมู่บ้านโปรตุเกตนั่นเองละครับ สันนิษฐานกันว่ามารีกีมาน่าจะมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เด็กและก็คงจะคุ้นเคยกับทั้งหมู่บ้านญี่ปุ่นและหมู่บ้านโปรโตุเกสเป็นอย่างดีเพราะตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะฮะสามารถพายเรือข้ามแม่น้ําไปมาหาสู่กันได้แบบสบายๆ <c oughs> หัวข้อที่2กีมาแต่งงานกับคอนสแตนตินฟอลคอนได้อย่างไร อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับว่ามาริกีมาน่าจะอยู่ที่หมู่บ้านญี่ปุ่นแล้วก็เดินทางพายเรือไปมาหาสู่กับหมู่บ้านโปรโตเกตในอยุธยามาตั้งแต่เด็กแล้วนะฮะและพอคอนสแตนตินฟอคอนได้เข้ามา,เ,าเรียกว่ามาทํางานกับเจ้าพระยาพระคลังซึ่งก็คือโกษาเหล็กทั้งคู่หมายถึงมารีกีมาและฟอคอนเนี่ย ก็คงจะได้พบกันในช่วงนี้นะฮะซึ่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปรีดีพิษภูมิถิถีก็เสนอว่าเนื่องจากหน้าที่การงานของฟอลคอนเนี่ยเขาต้องติดต่อพบปากกับชาวต่างชาติอยู่เสมออยู่แล้วนะฮะฟอลคอนเองก็คงจะคุ้นเคยกับผู้คนในหมู่บ้านโปรตุเกสเป็นอย่างดีแล้วครับเพราะว่าฟอลคอนเนี่ยพูดโปรตุเกสได้คล่องอยู่แล้วเนื่องจากมันเป็นภาษากลางที่อยุธยาใช้สื่อสารกับชาวต่างชาติในตอนนั้นนะฮะถ้า ใครได้ฟังในเรื่องเกร็ดย่อยๆเ,เ,เมื่อสองสามอีพีที่แล้วก่อนหน้านี้นะฮะผมเคยบอกไว้ว่าภาษาที่อยุธยาใช้เป็นภาษากลางในการสื่อสารกับชาวต่างชาติเนี่ยคือภาษาโปรตุเกสนะครับโปรตุกสนะฮะอ่ะหลังจากนั้นนะครับก็ไม่รู้ว่าฟอคอนเนี่ยไปทำอีท่าไหนถึงได้ไปจีบกีมาติดนะครับแล้วก็ทั้งสองก็ได้แต่งงานด้วยกันนะฮะ และข้อมูลบางแหล่งก็บอกว่าในงานแต่งงานของกีมากับฟอลคอนเนี่ยมีขุนนางอายุทยามาร่วมมากมายรวมถึงรวมถึงสมเด็จพระนารายก็มาด้วยนะครับอันนี้เป็นข้อมูลจากบางแหล่งนะฮะและก็มีข้อมูลอีกแหล่งนึงบอกว่าตอนแรกเนี่ยคุณพ่อของกีมาเนี่ยไม่ค่อยชอบขี้หน้าคอนสแตนตินฟอลคอนสักเท่าไหร่นะฮะและเพื่อเป็นการพิสูจน์ความรักที่เขามีต่อกีมา พอคอนถึงขนาดยอมเปลี่ยนนิกายาศาสนาที่นับถือนะครับเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยเขานับถือาศาสนาคริสต์นิกายแองกลิกันนะฮะก็ยอมเปลี่ยนมาเป็นคาทอลิกตามกีมาด้วยเลยนะครับอันนี้เป็นไม้ตายในการพิสูจน์ความรักเลยนะครับซึ่งเรื่องเนี้ย หลายท่านน่าจะได้รับรู้จากในละครบุเพศนิวาสมาแล้วนะฮะคุณรอมแพงผู้เขียนเนี่ยเขาเป็นนักเรียนประวัติศาสตร์นะครับก็ได้หยิบความรู้ทางประวัติศาสตร์มาใส่ไว้ในบทประพันธ์ของเธอทําให้ทั้งนิยายและละครเนี่ยมันมีข้อมูลเชิงลึกที่ดีมากๆนะครับผม เอาละหลังจากที่กีมาแต่งงานกับฟอคอนปุ๊บเธอก็ได้ช่วยฟอคอนในการดูแลรับรองแขกบ้านแขกเมืองที่เดินทางเข้ามาติดต่อกับราชสำนักอยุธยานะฮะทั้งบาทหลวงทั้งทูตนะฮะหรือแม้กระทั่งพ่อค้าต่างๆโดยต่อมาสมเด็จพระนารายก็อนุญาตให้ฟอคอน รวมถึงกีมาและครอบครัวเนี่ยย้ายมาอยู่ที่บ้านหลวงรับราชทูตในเมืองละโวหรือที่คนทั่วไปเรียกว่าบ้านวิชเชยนนะครับทั้งนี้ก็เพื่อจะอำนวยความสะดวกในการทําหน้าที่ของทั้งคู่นะฮะซึ่งเขาก็อยู่กันมาเรื่อยๆครับจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ที่พระเพทราชายึดอํานาจในพุทธศักราช2,231หัวข้อที่3ครับผมชีวิตตกต่ำสุดขีดหลังพระเพทราชายึดอำนาจ รายละเอียดเรื่องการยึดอำนาจของประเภทราชาผมเล่าไปแล้วในอีพีที่26นะฮะท่านสามารถย้อนกลับไปติดตามฟังกันได้นะฮะและในอีพีนี้ผมจะขอวาร์ปข้ามไปเลยแล้วกันนะฮะไปช่วงหลังจากการยึดอำนาจแล้วเลยนะครับผมในบทความของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอเตรปรีดีพิษภูมิวิถีบอกนะครับว่าก่อนหน่าจะเกิดการยึดอำนาจเนี่ยลูกชายของกีมาเพิ่งจะตายไปคนหนึ่งนะครับกีมากับฟอคอนเนี่ยมีลูกชายด้วยกัน สองคนนะฮะคนนึงชื่อจอร์จฟอลคอนและอีกคนนึงก็คือคอนสแตนตินฟอลคอนชื่อเหมือนพ่อนะฮะและเพื่อไม่ให้สับสนเเราก็ควรจะเรียกเขาว่าคอนสแตนตินฟอลคอนผู้ลูกก็แล้วกันนะฮะบางตำราก็บอกว่าฟอลคอนเนี่ยเคยมีลูกมาก่อนจะแต่งงานกับกีมาแล้วนะครับโดยเมียคนนั้นเป็นสาวชาววังที่กรม,มหลวงโยธาเทพเป็นคนยกให้เพื่อจะผูกใจฟอลคอนให้มั่นคงอยู่กับราชสำนักนะครับผมอ่ะว่ากันว่า เจ้าพระยาวิชยเยนคนเก่งของเราเนี่ยนะฮะเจ้าชูเอาเรื่องเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเที่ยวไปมีเล็กมีน้อยจนถึงขนาดที่ครั้งหนึ่งเนี่ยกีมาในฐานะเมียหลวงซึ่งไม่มีใครอยากเป็นเมียหลวงเนี่ยนะฮะต้องหอบข้าวของหนีจากละโวกกลับมาอยู่ที่อยุธยาด้วยเอาเซ่เจ้าชูสุดๆเลยไหมล่ะอันเนี้ยถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ฉบับเมาส์มอยก็แล้วกันนะครับ กลับมาที่เรื่องลูกของกีมานะฮะอาจารย์ปรีดีพิทูวิถีบอกว่าลูกชายของเธอเนี่ยเพิ่งจะตายไปก่อนหน้าการยึดอำนาจได้ไม่นานนะครับและตอนนั้นตัวของฟอลคอนเองก็โดนประเภทราชากับหลวงสรศักดิ์จับตัวไปทรมานก็ไม่สามารถแม้กระทั่งจะเอาศพของลูกชายตัวเองเนี่ยกลับไปฝังที่อยุธยาได้นะครับส่วนกีมาเองนะฮะพอฟอลคอนโดนประหารเธอก็กลายเป็นแม่ไม้ที่มีลูกติดหนคนนะฮะ ส่วนทรัพย์สมบัติทั้งหมดก็ต้องถูกริบราชบาทซึ่งก็คือการโดนริบเป็นของหลวงทั้งหมดนะฮะถึงตรงเนี้ยเอกสารทั้งฝ่ายไทยนะฮะและก็ของฝรั่งเศสบันทึกไว้ตรงกันเลยนะครับว่าตอนนั้นถือเป็นยุคที่ตกต่ำที่สุดของชาวฝรั่งเศสในอยุธยาและลาโวทุกคนที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะทหารฝรั่งเศสหรือแม้กระทั่งนักบวชบาทหลวงสังฆราชาชาวคริสตโดนจับไปทรมานทั้งหมดนะครับ ตัวกีมาเองก็ไม่รอดฮะโดนจับไปสอบสวนหนักโดนทรมานด้วยนะครับเคราะซ้ำกรรมซัดหลวงสรสศักดิ์พ่อเดือของเราฮะดันเกิดความปรารถนาในตัวเธอขึ้นมาอยากจะได้ไปทำเป็นเมียขึ้นมาอีกนะครับแต่ว่าพยายามหวานล้อมยังไงก็ตามกีมาไม่เล่นด้วยนะฮะเธอยืนยันว่าเธอมีรักเดียวให้สามีของเธอคือฟอลคอนเท่านั้นนะครับ ความปรารถนาของหลวงสรศักดิ์ก็เลย แปรเปลี่ยนนะฮะแปลเปลี่ยนกลับกลายเป็นความแค้นกีมาก็โดนทรมานอีกนะครับโดนขังคุกพร้อมใส่โซ่ตรวนนานถึง3เดือนนะฮะบันทึกของฝรั่งเศสร,รวมถึงจดหมายที่กีมาเขียนถึงบริษัทของฝรั่งเศสในจีนเมื่อภายหลังเนี่ยระบุว่าเธอต้องกินนอนในคอกม้านะครับในตอนที่โดนทรมานนะฮะก่อนจะโดนลดชั้นให้เป็นทาสแล้วถึงจะปล่อยออกจากที่คุมขัง นะครับอันนี้เป็นยุคที่ตกต่ำที่สุดในชีวิตของกีมานะครับหัวข้อที่4ครับหีบสมบัติลับของกีมาที่ไม่มีใครอยากถือ ไปที่เรื่องทรัพย์สินมีค่าของกีมาอีกสักทีนะฮะมีข้อมูลอีกทางหนึ่งเป็นบันทึกของทหารฝรั่งเศสหลายฉบับเลยนะฮะรวมถึงบันทึกของพันตรีโบชองส์ซึ่งเป็นนายทหารฝรั่งเศสด้วยนะครับเขาบอกว่าความจริงแล้วเนี่ยตัวกีมาเองเนี่ยสามารถที่จะเก็บสมบัติมีค่าออกมาได้บางส่วนนะฮะโดยแบ่งใส่หีบ3ใบและ2ใน3ใบนั้นเธอก็นำไปฝากไว้กับบาทหลวงให้เอาไปเก็บไว้ที่ป้อมบางกอก นะครับและใช่ครับมารีกีมาตั้งใจจะหนีออกจากอายุธยาไปเ,าเดินทางไปพร้อมกับเรือรบฝรั่งเศสของนายพลเดฟาชที่ตอนนั้นประจำอยู่ที่ป้อมบางกอกนะครับเพราะเธอมั่นใจว่าด้วยความช่วยเหลือที่สามีของเธอเคยมีต่อฝรั่งเศสก็น่าจะพอมีบุญคุณ ให้เธอได้อาศัยลี้ภัยไปด้วยนะครับภายใต้การช่วยเหลือของฝรั่งเศสนะครับผมอันนี้ต้องอธิบายเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าหลังการยึดอํานาจเนี่ยนะฮะแม้ว่าสถานการณ์ในวังหลวงจะราบคาบแล้วแต่ว่าพระเพศราชาก็ยังเจอกับเสี้ยนน้าเสี่ยนใหญ่เลยนะฮะเป็นกองกําลังของทหารฝรั่งเศสที่ประจําอยู่ที่ป้อมเมืองบางกอกโดยมีนายพลเดฟาชเป็นผู้บัญชาการด้วยนะครับและก็เป็นสิ่งที่กินพลังพระเพศราชาเป็นอย่างมาก นะฮะตอนนั้นในพลเดฟาชกำลังงัดกับพระเพทราชาแบบเมามันสุดๆนะฮะนายพลและทหารที่ป้องบางกอกเนี่ยฮึดสู้ครับคุณผู้ฟังและพระเพทราชาไม่สามารถกำราบลงได้สู้กันอยู่กับ3เดือนนะครับยังไม่จบเลยจนท่านสังขราชาเมเตโลโพลิสที่โดนพระเพทราชาจับไปล่ามโซ่ทรมานเนี่ยได้ถูก ปลดจากโซ่ตรวนพ้นจากการจองจำม,มาได้แล้วก็กลายสภาพเป็นทูสันทวามาติตีนะฮะมาเจราจากับนายพลเดฟัสให้สงบศึกและถอนกำลังออกจากบางกอกเพื่อเดินทางกลับฝรั่งเศสไปซะ นะครับซึ่งก็มีการเจราจายื่นหมูยื่นแมวกันอยู่เยอะแยะมากมายมีรายละเอียดทั้งในบันทึกของนายพลเดฟาชเองทั้งในบันทึกของพันตรีโบชองส์รวมถึงในหนังสือที่ชื่อว่าประวัติศาสตร์กรุงศรีอยุธยาฉบับตุรแปงก็พูดถึงเรื่องนี้ไว้อย่างเข้มข้นสุดๆเลยนะครับอ่ะ ผมก็นอกเรื่องไปนานนะฮะยังไม่พ้นเรื่องหีบสมบัติ2ใบของกีมาเลยดูดิอ่ะตัดกลับไปอีกทีนะฮะหีบสมบัติ2ใบเนี่ยบางบันทึกเรียกว่าหอรับนะครับอ่ะแล้วเรียกว่าหอรับ2ใบนี้ก็แล้วกันนะฮะหอรับ2หอสิม่ใช่สใบ มันถูกเปลี่ยนมือไปเรื่อยจากตอนแรกเนี่ยกีมาเขาฝากบาทหลวงฝรั่งเศสเพื่อตั้งใจจะให้เอาไปเก็บรักษาไว้ที่ป้อมบางกอกและรอวันที่กีมาจะหนีออกมาจากละโวมาบางกอกหรือว่าหนีจากอายุทยามาบางกอกแล้วก็ลงเรือหนีออกไปจากสยามประเทศพร้อมๆกับเรือของในพลเดฟาชนะครับแต่ว่าตอนนี้มันถูกเปลี่ยนมือไปคนแล้วคนเล่านะฮะพันตรีโบชองส์เขียนเล่าไว้ในบันทึกของตัวเองนะครับว่าก่อนหน้านี้บาทหลวงโดลูส บาทหลวงโดลูสแอบมอบหอรับ2หอให้พันตรีโบชองเนี่ยเอาไปเก็บรักษาแล้วพอไปถึงป้อมบางกอกเนี่ยนะครับพันตรีโบชองก็เอาหอรับ2องหอเนี้ยส่งต่อให้กับบาทหลวงคามิลอีกทีนะครับ ท่านบาทหลวงคามิลก็ถือห่อเข้าไปในห้องนะฮะเพื่อเปิดดูเป็นส่วนตัวนะฮะหายเข้าไปพักใหญ่เลยก่อนที่จะกลับออกมาแล้วก็รีบยื่นหอ่อทั้งสองห่อเนี่ยคืนให้กับพันตรีโบชองทันทีนะครับพร้อมบอกว่าสิ่งของในหอเนี้ยมันไม่ได้เป็นของพวกท่านดังนั้นถ้าพวกท่าน ไม่อยากจะรับผิดชอบเนี่ยก็ไม่ต้องไปยุ่งจะเป็นการดีที่สุดนะครับและถ้าใครรับไว้ดูแลแล้วก็จะต้องเกิดปัญหาขึ้นอย่างแน่นอนสรุปว่าหอรับสองห่อของกีมาเนี่ยเป็นของร้อนครับคุณผู้ฟังไม่มีใครอยากได้ไม่มีใครอยากเก็บรักษาเพราะทุกคนรู้ดีว่าเดี๋ยวทางพระเพทราชาจะต้องรู้เรื่องและตามมาทวงคืนอย่างแน่นอนนะครับและมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆคุณผู้ฟัง มีจดหมายจากลาโวะส่งตรงมาถึงป้อมเมืองบางกอกเลยนะครับคนเขียนเนี่ยเป็นบาทหลวงชาวฝรั่งเศสชื่อว่าบาทหลวงรัวเย่นะฮะซึ่งผมคาดเอาเองว่า ถึงจะเป็นบาดหลวงเป็นคนเขียนเป็นลายมือบาดหลวงอะแต่ว่าประเภทราชาหรือว่าหลวงสรศักดิ์นี่แหละเป็นคนบังคับให้เขียนแน่นอนอะนะฮะเนื้อหาข้างในเนี่ยคือว่าทรัพย์สมบัติที่กีมาเอามาฝากไว้เนี่ยห่อสมบัติลับสองห่อที่ไม่มีใครอยากถือเนี่ยแท้จริงแล้วมันมิใช่ของนางแต่เป็นสมบัติของพระเจ้าแผ่นดินกรุงสยามนะครับขอให้นำกลับไปคืนให้ถึงมือของท่านสังฆราชาโดยด่วน พันตรีโบชองสก็ต้องเอาจดหมายฉบับเนี้ไปรายงานเจ้านายก็คือนายพลเดฟาสนะครับนายพลเดฟาสก็ สั่งให้คนเนี่ยเอาหอรับ2หอนี้มาเก็บรักษาไว้ก่อนนะครับเพื่อจะใช้เป็นเป็นสิ่งประกันนะฮะแล้วก็จะคืนให้อยุทยาก็ต่อเมื่อทางอายุทยาส่งคืนปืน4 0 0กระบอกที่ในพลเดฟาชเนี่ยเคยให้ฟอรคอนเอาไปแทนค่าใช้จ่ายเอากลับคืนมาซะก่อนเป็นการยื่นหมูยื่นแมวถ้าปืนไม่มาหอเนี้ยก็ต้องอยู่กับนายพลต่อไปเอาเซ่ ่อจากนั้นก็มีเรื่องราวอะไรต่อมีอะไรอีกมากมายนะครับซึ่งล้วนเป็นการเจราจาต่อรองกันระหว่างพระเพทราชากับนายพลเดฟาสแต่ว่าสรุปสุดท้ายสั้นๆเลยนะฮะนายพลเดฟาสก็สั่งให้เปิดดูสิว่าในหอเนี้ยมันมีอะไรกันนักกันหาคุณผู้ฟังถึงได้สำคัญขนาดต้องทวงคืนขนาดนั้นนะฮะและสิ่งที่ได้พบก็คือรายชื่อของของมีค่าดังนี้ครับคุณผู้ฟังครับสายสร้อยยาว4เส้น หมวก1ใบสร้อยคอ2คู่ตุ้มหูไข่มุกแหวนทองคำหลายขนาด48วงมรกตชิ้นเครืองนะ,ะน้ำงามมาก1ชิ้นเข็มกลัดจำนวนหนึ่งทับทิมเม็ดเล็กๆแหวนฝังเพชรเม็ดเล็ก4วงสร้อยทอง9 1 0เส้นก้อนทองคำา1 1ก้อนหนักก้อนละกว่า3มาร์ค และก้อนทองคํา8อันอันละ10เอกูสกระดุม1โหลปิ่น6อันและสุดท้ายเหรียญทอง12เหรียญย้ำอีกครั้งรายการสินของนี้ มาจากบันทึกของฝ่ายฝรั่งเศสที่อยู่ในเหตุการณ์โดยตรงนะครับซึ่งผมนำมาจากบทความเรื่องนาทีชีวิตเท้าทองกีบมา้าหลังพระเพศราชายึดอำนาจนางหาเลี้ยงชีพเอาตัวรอดมาอย่างไรจากหนังสือศิลป,ปะวัฒนธรรมฉบับมีนาคม2 5 5 8โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปรีดีพิทูมวิถีเป็นผู้เขียนนะครับผมและผมก็ได้แปะลิงก์ไวใ้ให้ท่านคลิกอ่านบทความนี้บนเว็บไซต์นิตยสารศริลป,ปะวัฒนธรรมไว้แล้วขึ้นอยู่กับว่าท่านรับ Podcast EP นี้ทางแพลตฟอร์มไหนเพราะว่าในบางแพลตฟอร์มอย่าง Apple Podcast เขาจะอนุญาตให้ท่านมองเห็นรายชื่อเอกสารอ้างอิงและก็มองเห็นลิงก์ที่ผมฝังไว้ได้นะครับผมอยากให้ท่านเนี่ยคลิกเข้าไปอ่านกันเหลือเกินมันอาจจะมีความยาวมากสักหน่อยแต่ว่าอาจารย์ปรีดีท่านเขียนไว้สนุกมากจริงๆนะครับกลับมาเข้าเรื่องกันต่ออีกครั้งนะฮะพอเปิดดูของมีค่ากันแล้วบาทหลวงก็บอกว่า ท่านบาทหลวงเนี่ยท่านจําได้นะว่านี่ไม่ใช่หอรับที่ได้มาจากมาดามกองสตองส์หรือว่ากีมานะครับก็เลยให้อมองซีเอเวเร่เนี่ยถือกลับไปคืนให้ทางอายุทยานะครับจะได้จบเรื่องจากนั้นพออายุทยาได้ของคืนปุ๊บโกษาปานก็ฝากปืน400กระบอกผ่านมาทางท่านทูตเพื่อคืนให้กับนายพลเดฟาสก็เป็นอันจบกันไปนะครับสำหรับยกนี้หัวข้อที่5มารีกีมาจะหนีลงเรือที่ป้อมบางกอก หลังจากนั้นไม่นานครับคุณผู้ฟังครับมารีกีมาก็หลบหนีออกมาได้นะครับด้วยการช่วยเหลือของทหารฝรั่งเศสที่ชื่อว่าแซงมารีนะครับ้วยเหตุผลว่านางต้องการหนีจากเงื้อมมือของหลวงสระศักดิ์ที่อยากจะเคลมนางไปเป็นเมียให้ได้นะฮะแต่ว่าทางฝรั่งเศสโดยเฉพาะนายพลเดฟาสเนี่ย ไม่ค่อยจะชอบเรื่องที่มารีกีมาหนีมาหาพวกตัวเองนะครับเนื่องจากเล็งเห็นว่าถ้าฝรั่งเศสยอมให้กีมาหนีลงเรือไปด้วยก็เท่ากับว่าฝรั่งเศสจะต้องกลับมาชกกับอยุธยาอีกยกหนึ่งทันทีนะฮะนายพลเดฟาชเขียนในบันทึกของตัวเองโดยยืนยันว่า เขาจะต้องส่งตัวกีมากลับไปให้อยุทยานะฮะเพื่อไม่ให้เรื่องนี้กลายเป็นปัญหาต่อไปในภายภาคหน้าและเป็นไปได้ว่าถ้ามันเกิดปัญหาขึ้นอีกทีนึงเนี่ยมันจะรุนแรงกว่าเดิมแน่ๆนะครับหลังจากนั้นก็มีการประชุมปรึกษาหารือกันยกใหญ่แล้วครับคือฝรั่งเศสก็ถกกันเครียดแล้วครับจนในที่สุดเนี่ยเสียงส่วนใหญ่ก็ออกมาว่าฝรั่งเศสจะคืนตัวกีมากลับไปให้อยุธยาโดยมีข้อแม้ว่าอายุทยาโดยสมเด็จพระเพทราชาต้อง รับปากว่าจะไม่เอาตัวเธอกลับไปทรมานเหมือนที่เคยทำนะครับสรุปก็คือกีมาถูกส่งตัวกลับไปให้อยุธยาส่วนทหารฝรั่งเศสและพวกบาทหลวงก็ลันลาลงเรือกลับบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองไปซึ่งแน่นอนว่า มารีกีมาเสียใจกับการตัดสินใจของฝรั่งเศสในครั้งนี้เป็นอย่างมากเพราะว่าเมื่อครั้งที่ฟอลคอนยังมีชีวิตอยู่เขาก็ได้เคยสร้างคุณประโยชน์ให้กับฝรั่งเศสไว้อย่างมากนะครับแต่ว่าพอเธอถึงคราวตกที่นั่งลำบากแล้วก็บากหน้ามาขอพึ่งพาฝรั่งเศสเธอกลับได้พบเพียงแค่การปฏิเสธเท่านั้นนะครับ หัวข้อสุดท้ายครับหัวข้อที่6ฟ้าหลังฝนยังมีแสงทองสดใสหลังจากนั้นการเวลาก็ผ่านไป30ปีนะครับผ่านไปไวเหมือนโกหก มีบันทึกของมองซีเอชอว์มองชาวฝรั่งเศสที่เข้ามาในอยุธยาช่วงปีพุทธศักราช2262ถึง67ก็ตรงกับแผ่นดินของพระเจ้าไทสระนะครับแล้วก็เขาคนนี้มองซีเอชอว์มองคนละคนกับโออโดชมองที่เป็นทูตนะครับผมเออมองซีเอชอว์มองได้พบกับกีมาเขาเขียนบรรยายสภาพของเธอไว้อย่างน่าสนใจนะครับว่ากีมาในตอนนั้นมีอายุสัก60กว่ากานะฮะ ตอนนั้นนางได้เข้าไปอยู่ในพระราชวังหลวงแล้วแล้วก็ไม่ได้ถูกกักขังหนงเหนียวอะไรนะครับถ้าเธออยากจะไปโบสถ์เมื่อไหร่ก็สามารถไปได้ตามใจปรารถนานะฮะหรือว่าจะไปนอนค้างเพื่อเยี่ยมเยียนญาติพี่น้องก็ได้นะครับส่วนเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่การงานของกีมาในตอนนั้นนะฮะในวังหลวงมองซีเออร์โชมองเขียนบรรยายว่ากีมามีลูกน้องจำนวนถึง2,000คนนะฮะมีลูกน้อง2 0 0พนนี่ไม่ธรรมดานะครับใหญ่นะฮะ ทำหน้าที่เป็นคนดูแลเครื่องเงินเครื่องทองของหลวงเป็นหัวหน้าดูแลเรื่องเสื้อผ้าของพระมหากษัตริย์ว่างั้นนะฮะเข้าใจง่ายๆและก็คอยดูเรื่องผลไม้เสวยด้วยนะครับเธอทำหน้าที่ทุกอย่างด้วยความซื่อสัตย์อย่างยิ่งทั้งๆที่ตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ยอาจจะเปิดโอกาสให้เธอสามารถที่จะเม้มเล็กเม้มน้อยได้แบบสบายๆด้วยซ้ำนะฮะแต่เธอไม่ทำแบบนั้นเลย นะฮะซ้ำยังสามารถคืนเงินเข้าท้องพระคลังได้ทุกปีปีละมากๆนะฮะถึงขนาดที่พระเจ้าแผ่นดินซึ่งก็คือพระเจ้าท้ายสะนะครับยังเอ่ยปากชมนะฮะว่าการที่จะหาคนซื่อตรงเช่นนี้นอกจากผู้ที่ถือาศาสนาคริสเตียนเห็นจะหาไม่ได้พุทธศักราช2265มารีกีมาหรือว่า ชื่อที่เธอเขียนลงท้ายในจดหมายที่ส่งถึงบริษัทการค้าของฝรั่งเศสเธอเรียกตัวเองว่ากีมาเดอปีนาได้เสียชีวิตลงอย่างสงบที่กรุงศรีอยุธยารวมสิริอายุ63-64ปีนะครับ นับเป็นหญิงแกร่งในสมัยกรุงศรีอยุธยานะฮะและก็เป็นคริสตชนที่เคร่งครัดในาศาสนาเป็นอย่างมากและหลังจากที่ผมเองเนี่ยได้อ่านบันทึกต่างๆที่เขียนถึงเธอทั้งของฝรั่งทั้งของไทยเนี่ยผมรู้สึกว่ามารีกีมาเธอเป็นทั้งคนเก่งและเป็นทั้งคนที่น่านับถือที่สุดคนหนึ่งเลยทีเดียวครับคุณผู้ฟังครับ เอาละฮะและนั่นคือเนื้อหาของรุ่นเก่าเล่าเกรดพอดแคสต์เวอร์ชัน e p ที่27นะครับหนังสืออ้างอิง1ครับ นาทีชีวิตเท้าทองกีบมา้าหลังประเภทราชายึดอำนาจนางหาเลี้ยงชีพเอาตัวรอดมาอย่างไรเ,เป็นบทความจากศิลป,ปะวัฒนธรรมฉบับมีนาคม2558โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปรีดีพิทภูมิวิถีผมแปะลิง์ไว้ให้คลิกอ่านเรียบร้อยแล้วนะครับลำดับ2เป็นพ็อกเก็ตบุ๊กครับชิงบัลลังพระนารายณ์เขียนโดยนายพลเดฟาชและแปลโดยอาจารย์ปรีดีพิทภูมิวิถีเช่นกันครับลำดับ3หอกข้างแคร่ บันทึกการปฏิวัติในสยามและความหายณะของฟอลคอนอันนี้เขียนโดยพันตรีโบชองครับแล้วก็แปลโดยอาจารย์ปรีดีพิษภูมิวิถีเช่นเคยครับลำดับสุดท้าย4ครับเป็นหนังสือเก่านะฮะประวัติศาสตร์กรุงศรีอยุธยาฉบับตุลระแปงผมแนบลิงก์ไว้ให้เอกสารอ้างอิงทั้งหมดผมแนบลิงก์ไว้ให้ท่านเรียบร้อยแล้วคลิกปุ๊บก็ไปอ่านไปซื้อนะฮะได้เลยนะครับผมเอาละฮะพบกันใหม EP นะ่ ep หน้าสวัสดีครับ E